ช่องเขียว ตัวตัวที่เดียวไหมหรือว่าเป็นที่แบบภาพคนอายุอะไร เข้ามาแล้ว นะ นักชวนลองอ่า พี ซี เข้ามาแล้ว ลอง ลอง ลองเรียกว่าอะไรนะ
แชร์หน้าจอเหรอครับ
อ่าใช่หัดดูก่อน แต่ตั้งค่าเป็นแบบมาติดแล้ว
ปิดเสียงก็อ่าปิดอะไร
เรียบร้อย ขอบคุณมากครับเป็นนะครับเสียสายอยู่
โอเค
ผมว่าน่าจะชอบนะ ลองลองลองชอบ
อ๋อ
เป็น เอ ดี ไอ สอง เอ ดี ไอ
ครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้อาจารย์เห็นที่ผมแชร์ยังครับ
กดโฮมได้เลย
โอเค ก็เอาเข้าอะไรนะเข้าแชทบอท
อ่าลดเสียงเลย วิธีการปิดเสียงก็
ผมนี่ผมนี่โอ คือว่าห้องเรียนอะไรครับ
อ่า อันนี้ของนัชนนท์นะ โอเคเอาแบบเคลียร์หน้าจอโล่งๆเลยอ่าเริ่มต้นแรกๆเลย อืม พอดูตารางสอนอ่าแล้วก็เราก็ดูตารางสอนได้ใช่ไหม
ว่าเราเรียนอะไรบ้าง
อ่าโอเค
อาจจะต้องไปเพิ่มใน keyword ก็ได้นะ อ่า
อ่า ก็จะบอกว่ากิน
อ่า โอเค
ก็
โอเค อ่า บัญชีเป็นไรลูกทำไมมีปัญหาเหรอ
อะไรครับ
บัญชีเป็นไรบัญชีธนาคารเป็นไร
ชื่อจริงกับชื่อบัญชีไม่ตรงกันแล้วก็สร้าง
อ๋อแล้วมันใช้เน็ตไม่ได้ ตอนนี้เลยเหรอเขาเริ่มแล้วเหรอ
ที่จริงเขาให้เปลี่ยนตั้งแต่สามสิบสาม
อ๋อของทางเราธนาคารอะไรเลยเอส
ใช่ครับ
ซี บี อ๋อโอเค
เอส ซี บี ที่ผม ผมไปที่มาเลย
K-Bank ล่ะได้ไหม
ไม่จริงแล้วผม
K-Bank อืม
เอาอะไร
โอเค
เอา ก็บอกว่าเอ๊ะอะไร
อ่าโอเค
แล้วก็ แต่ตรงนี้ที่ว่าไม่ไม่ใช่เป็น เป็นแค่คิวตรงตาม
อ่า
ตอนบ่ายนี่แหละเขาเชิญผม
อืม เตรียมสอบเข้าใช่ไหม
ห้า ก็ผมเรียนแล้วไปไหนออก
อืม อาจจะพิมพ์แค่ว่า port ก็ได้หรือว่าพิมพ์แค่ว่าจุฬาอย่างเดียวก็ได้ไหมหรือไง เออลองลองสร้าง
เขาส่ง
อืม ครบสิบคำสั่งยัง ยังมีคำสั่งลืมๆนะ ใช่ไหม อ่า ยังอยู่ในระดับดีอ่าแชทบอทหนึ่งนะครับ ส่งครั้งที่หนึ่งนะ
อ่า
โอเค ไม่ค่อยมีรูปภาพเนาะอ่านอกจากเอ่ออะไรนะตารางเรียน อืม
ก็มีประมาณเนี่ยก็ที่ไม่อีกแต่ว่า ก็
อืม
โลกไป ตอน
ต่อเต่าปะ อ๋อคอนคอนนี้
คอนเสิร์ต ยาวน้องเลย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
คือว่า คือประเด็นคือผม ที่เขาแบบ ก็สิ่งที่นะ
อืม
อันนี้คือทำว่าอันกันลืมว่าอะไรของกัน
อืม อ่าอ่าโอเคจริงๆถ้าพิมพ์ผิดปุ๊บหน้าโชว์เป็นเมนูก็ได้เอ้ยมีอะไรบ้าง แล้วเราก็ต้องมี keyword อะไรที่ที่เราใช้ได้บ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นเหมือนเมนูหรือว่าเป็นรหัสลับอะไรของเราก็ได้ อ่าโอเค แต่แต่ถ้ามีภาพด้วยก็จะดีนะอ่าโอเค
ตอนที่ตัวเดี๋ยวทำเติม แต่ก็ก็เลยว่า ไม่ว่ามีชั้นแบบว่าว่าได้สอบต่อ ตอนว่าเขาเติมความจำเพิ่ม
อ่าโอเค เราจะใส่อะไรได้บ้างสัญลักษณ์พิเศษ
อ่า
อ่า แทรก อ่ะให้สองดาวนะ โอเค อ่ะต่อไปครับ อังเปา อ่า แชร์แชทบอทได้ไหมครับลูก เดี๋ยวนนท์ รัชนนท์ออกจากแชร์ก่อนลูก stop share โอเค อ่าโอเคมอบรอยยิ้มนะครับโอเค
มึงกินหน้าเราไปแล้วเรากลับมา
อ่า
หลักๆก็คือผมก็จะมีคำสั่งก็คือ cmd หรือ command เขียนสเต็ปได้มีไว้ดูว่ามี ไว้อะไรให้กันบ้าง อย่างเช่นฟังเพลงอะไรดี
อ่าโอเค
จริงๆเรามีออกเพลงด้วยผมเขียนออปชั่นมากขึ้นมันก็จะออกเพลงซึ่งอันนี้ก็เป็นเพลงที่ผมชอบฟังเฉยๆ
ครับ
เราก็จะมีโตขึ้นอยากจะอะไรดีหรือขอกำลังใจหน่อยเอากำลังใจก่อนกำลังใจ มันก็จะส่งรูป
<laughs>
ขอกำลังใจ
อ่าโอเค
มันก็จะส่งรูปมาเป็นกำลังใจให้ จะมี เอ่อ เอ ไอ อันนี้จะเป็นมันจะบอกนิยาม เอ ไอ มา นอกจากนั้นก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นส่งรูปให้กำลังใจครับอ๋อแล้วก็จะมีหิวด้วยครับ
อืม
ก็คือถ้าเราหิวมันก็จะ มันก็มันก็จะแนะนำเมนูอาหารให้ หรือถ้าถามอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็จะแนะนำกะเพราหมูกรอบให้ครับ
อืม
หลักๆก็คือถ้าเรา command ผิดหรือมีอะไรสักอย่างที่เราส่งไป random มันก็จะออกค่ามาเป็นหน้าแค่นั้นครับ ประมาณนี้
โอเคมีใช้ใช้ไปทำไปกี่คำสั่งครับ
มีทั้งหมด สิบคำสั่งก็คือเป็น default หนึ่ง command เลือกที่มันเป็น C C M D อะครับ ที่ให้ดูว่ามี command อะไรบ้างหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็คือ ตรงนี้นะครับ
อืม อ่าโอเค
โอเคนะครับ อาจารย์
ได้เลยครับมา โอเค
เดี๋ยว
แล้วมีรูปอยู่นิดหน่อยนะโอเค อันนี้เมื่อกี้ของใครลูก
ของว่าที่เรามี
วัดวัชรวิทย์
จะมี โอ้ ไม่ได้รู้มา
โอเควชิรวิทย์ อังเปานะ
ครับ
โอเค อ่ะมีใครจะส่งอีกไหมลูกพีซีมา เอ้พวกเราได้สร้างโฟลเดอร์ให้อาจารย์ไหมใน Google Sheet มีใช่ไหม เป็นเป็นโฟลเดอร์ไว้ใช่ไหม เอาเป็น Google Drive ไว้โอเคเยี่ยม โอเค พี ซี ได้ไหม อ่าเข้ามาเลย
ก็
อ่าโอเค เคลียร์ก่อนใช่ไหม มันมันจะมีวิธีการเคลียร์อยู่นะไปที่ที่จุดจุดจุดอะตรงสามขีดอะมันเคลียร์ได้ เอ่อ เวลาพิมพ์ใช่ไหม เดี๋ยวนะ พวก setting พวกอะไรได้ไหม เนี่ย delete data อ๋อมันเป็นข้อความปะ อะลองมา อ่าโอเค
ไปบ่อยก็คือ
อ่าโอเคลองดูโชว์ดูสิ อ่าโอเค
ก็ อ่า ก็คือเครับ
อ่าโอเค
ก็ก็คือผมตั้งแบบให้ตัวเองแบบ เวลาผมจะไปเว็บไหนก็ตามผมเนี่ย
อ่า
แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่า อ่าตอนนี้ก็มีใช้งาน
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่นะ
อ๋อ โอเค ไม่ต้องเข้าไปหรอกตรงนี้ไม่เป็นไร เอาเอาเฉพาะอ่าตัวนี้ก็พอเออเบื้องหลังกันเลยทำไม่ไม่ดู อ่าโอเค
เรากินอินเทอร์เน็ตกับ memory ผมเกินค่าเฉลี่ย
อ่าโอเค
ผมผมตั้งแล้วคุยเล่นเฉยๆยังไม่ได้
อ่าโอเค อะงั้นต้องสร้างให้มีประโยชน์กับเราเป็นผู้ช่วยเราเช่นเรียกอะไรบางอย่างนะอ่าปฏิทินเบอร์โทร
ที่
เป็นอะไรอะไรก็ได้ก็เป็นลิงก์ก็ได้เอา Google Calendar ใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือ Capture เป็นภาพอะไรลองดูก็ได้อ่ะลองดูอ่ะลองสร้างให้เกิดประโยชน์ก่อนเนาะยังยังอ่ะโอเค อ่าอ่าโอเคยังเห็นประโยชน์ยังงั้นไปคราวหน้าไปเพิ่มเนาะอ่ะโอเคไม่เป็นไรพี่อีกไหมมีคำสั่งอีกอื่นๆไหม อ่าโอเคงั้นอาจารย์ให้หนึ่งดาวก่อนนะแต่คราวหน้ามาเพิ่มนะ โอเค พี ซี ต่อไป เกรดเคสลาเนาะ หรือมีคำสั่งอื่นอีก โอเค โอเคมา อ่ะต่อไปเลยครับ ใช่ใช่เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทำเป็น Google Sheet เลย อ่า ต่อไปครับเอิร์ธ อ่ะเอิร์ธโชว์เลยครับ พี ซี ออกจากเอ่อซูมได้เลย อ่า อันนี้ของใครเอิร์ธเนาะโอเค
ครับ ไม่มีคำสั่งว่า สั่งเพราะว่า บางทีก็จำคำสั่งที่เขียนไว้ไม่ได้ครับจะจะตั้ง keyword ให้ตรงใจก็ยากเลย list คำสั่งที่มีไว้หมดเลยครับ
อ่าโอเคไม่เป็นไร
อันแรกก็คือคำสั่งว่าคำสั่งนะครับเป็นกลุ่มคำสั่งอันที่สองคือรูปนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยถ่ายรูปนะครับก็เลยไม่ค่อยมีรูปตัวเองที่ถ่ายเวลาไปไหนอะไรเนี่ยก็
โอ้โหอันนี้แค่ไม่ค่อยมีนะเนี่ย <laughs> โอเค
ยาก
อ่าดีแล้ว เผื่อเอาไปใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคอ่ะมีอะไรอีก
ต่อมานะครับเวลาไปโรงเรียนเนี่ยก็จะมีชุดนักเรียนพละบางทีก็ไปเรียนรอดออย่างนี้ครับ ที่ก็เป็น list ว่าคนไหนใส่ชุดอะไรครับ
อืม
ประมาณคือเบอร์นะครับอันนี้เป็น
อืม
เบอร์โทรศัพท์ของ คนสำคัญต่างๆนะเช่นเบอร์โทรอาจารย์เอกหรือว่าอาจารย์ที่หอพักนะครับ
อ่า โอเค
มาอันนี้ก็เหงาครับเอาไว้คุยเล่นครับ เรื่องส่งรูปยามเหงามาครับ
<laughs> โอเคอันนี้ยามที่หอพักเหรอไม่ใช่นะ <laughs> โอเค
ต่อมาก็รหัสเอาไว้แบบจดรหัสผ่านเข้าไปเข้าอะไรต่างๆ
อืม
เผื่อลืมครับ
Keyword ผิดหรือเปล่า
เองครับ ใช่ครับ
อืมนั่นแหละต้องเช็คดูเนาะ
แค่โชว์ ต่อมาเป็นคำคมครับเอาไว้ คำคมเอาไว้เตือนใจครับ
โอเค
ที่ของของท่านครับไม่ได้แล้วต่างๆได้ของฝาก
อืม
ต่อไปอยากเอาแบบว่ามีอะไรที่ ที่ต้องดูไว้บ้าง
อืม
ต่อมา ไอ้ ครับ เอาไว้สำหรับวิชานี้โดยเฉพาะแบบ
อ่าโอเค
เก็บ ตัวจีครับ
อ่าโอเคครับ
ผมเลยครับเก็บมันต่าง
อ่าโอเคดูเป็นระเบียบดีนะครับอ่าดูเป็นระเบียบดีอาจารย์เพิ่มดาวให้นะครับอ่าเป็นสาม โอเค เกินนะ ซ่อน สองดาว สองดาวครึ่งแล้วกันนะ <laughs> อะโอเคครับต่อไปอิดลูก ท็อปสิบน่าจะไม่สะดวกเนอะ
โอเค
อ่าใช่ใช่ เชิญเลยครับอิด
ก็ ให้กับมือ ก็คือ อ่าพอถ้าเห็นอะไรอะไรก็เข้าไปเลยว่า อ่า เรียกว่านี้เราบอกแล้วก็ถามว่าเราอยากอยากปรับคุณเลยไหม ก็ตอบไปว่า no มันก็จะว่า แล้วตอบไปว่า yes มันก็จะเริ่มเล่นอีกสอง
เนี่ยครับจากจากจากน็อกน็อกไหมครับ
อ่า น็อกน็อกใช่ไหม
น็อกน็อก
แปลว่า
เอ่อมันเป็นมุกเคาะประตู เรียนเสียงเคาะประตูของกลางต่างชาติครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่รู้ยังไงเพิ่มก็เลย อ่า อ่า ตกรูปเถอะ
อ่าโอเค
ช่วยผม เนี่ยเนี่ยแหละครับมันมันก็เล่นมุกได้แล้วก็ส่งรูปได้ประมาณ
อ่า อ่ะแล้วแล้วที่โจทย์คือให้สร้างให้เป็นประโยชน์กับเรานี่มีอะไรช่วยเหลือเราได้บ้าง
แล้วผมขำ
ฮะ
มันแล้วผมขำครับ
อ๋อช่วยเหลือในคำขำใช่ไหมอ่ะแล้วแบบช่วยแบบอ่ายังยังไม่ได้เพิ่มอะไรใช่ไหม อ่าโอเคไม่เป็นไรเน้นแบบ relax ใช่ไหม อ่าได้โอเคมีปัญหา โอเคครับตามนี้ มีมีอ่าคำสั่งอีกอื่นๆไหมครับลูกมีมีใช้ ข้อความอื่นไหม
เอ่อมันก็มีแค่ว่ามันเปลี่ยนเป็นรูปเฉย
อ่าโอเค โชว์ไหมอยากโชว์ไหมหรือว่ายัง อ่าโอเคอ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวต้องไปปรับปรุงแล้วเนาะ
อ่ะ
โอเคมา เดี๋ยวไปปรับปรุงนะครับของอิดนะครับอาจารย์ยังให้ดาวเดียวอยู่นะโอเค อะโอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์มีตัวอย่างนะครับแชทบอทของอาจารย์ตัวนี้นะครับลูกลองดูตัวอย่างเป็นแนวทางแล้วเดี๋ยว ให้ให้เราทำนะครับ อะดูของอาจารย์นะครับลูกไอ้ตัวนี้เนี่ย เป็นของของหลักสูตรแล้วกันกำลังพัฒนาอยู่ พอดีเอาใช้กับพี่ปอโท ตัวนี้นะครับลูกดูนะ คืออาจารย์พยายามทำให้มันเป็นหมวดหมู่นะครับ เอ่อ educational อ๋อเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็น นี่ครับตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับสมมติว่า กดทักไปนะครับแล้วก็ เอ่อพิมพ์อาจารย์จะแบ่งเป็นสามหมวดครับเช่น V ก็คือ visitor นะครับแล้วก็ S ก็คือ student นะถ้านักเรียนเข้ามาทักก็ปุ๊บ เอ่ออย่างเช่นระบบยื่นคำร้องอะไรเงี้ยนะครับลองพิมพ์คำว่า ยื่น คำร้อง มันก็โชว์ลิงก์ขึ้นมายื่นคำร้อง ปึ๊บเห็นไหมครับ ตัวนี้ ยื่นคำร้อง แล้วก็ เอส สอง อย่างเงี้ยนะครับ โชว์อะไรครับปุ๊บ เว็บลงทะเบียนนิสิตอ่า เอส สาม อ่าโอเค ระบบ ไอ ที ซี อ่า เอส สี่ จริงๆ เดี๋ยวต้องทำเป็นเมนูด้วยนะครับ มันจะได้เข้าถึงง่าย ระบบจริยธรรมวิจัยในมนุษย์ เอส ห้า อ่าระบบบันทึกติดตามงานบัณฑิตวิทยาลัย เอส หก อ่าโอเค เอส หก ยังไม่มีนะครับ คราวนี้มาดูที่ตรงนี้ครับลูก เวลาทำที่เป็น Google Sheet เอ่อ Chatbot เนี่ย บางทีมานั่งทำแบบ manual เนี่ย